โอ้โห โอ้โห
เอ่อจะรับอะไรดีครับคุณผู้หญิง
ตั้มปูปลาร้าซกเหล็กปลาดุกย่าง
นี่แม่หัวฟู เธอมองไงร้านฉันเป็นร้านตับปลาร้านี่ฮะ
ก็เหมือนตรงหน้านายนั่นแหละ
เนี่ย
เฮ้ย
จะไม่แช่หนังหัวลวก
ถังเอาหน้าลูกค้าเขาอยากทานนะนายก็ช่วยไปซื้อร้านรถเข็นหน้าตึกหน่อยสิ
อืมใช่
ยังไม่ใช่เอาไปสิเขาสั่งเลยไปเร็ว
ๆโอ้ยทำไมต้องใช้กิมแจจุงตลอดเลยอ่ะ
ๆเดี๋ยวก็โดนเตะพุงหรอก บ้าจะเลยเกาหลีในวันๆเนี่ยให้นอนเกาหลีอยู่บ้านนี่
งั้นในระหว่างที่รอเนี่ยนายก็ไปเอากาแฟเย็นให้คุณผู้หญิงนี่เขาหน่อยไป
โอ้ยผมว่าเป็นไก่ดิบก็รู้แล้วมั้งครับ
ทางไปเร็ว กาแฟเย็นกาแฟเย็น
สภาพน่าโดนลุมโซมาซะมากกว่า
เออขอบคุณนะคะ
อ่ายินดีครับผมแพทนะครับเป็นเจ้าของร้าน
แพท ชื่ออย่างกับผู้หญิงเลยเป็นตุ๊ดป่ะจ๊ะ
เป็นครับแต่ว่า ผมล้อเล่นนะครับคุณ
ท่านน่ะปายจ้ะชื่อปาย ท่านน่ะมาห้าผู้
อยู่นี่จริงด้วยไป
เอาเอาเฮ้ย
โอ้จะพาฉันไปไหนเนี่ย
ก็จะพาไปหาผัวไง ไปไหมล่ะ
เอาเอาเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอาไปเอาไปหาผัวแล้ว
เออแพท เห็นในปืนไหม
เห็นครับเมื่อกี้เพิ่งไปกับผู้หญิงคนที่มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณสมชายเลยครับ เอ้า
เอาคุณคุณสมชาย คุณเอาหมากระเป๋าไปด้วยนะครับ มองใคร
มากระเป๋า มองผม
กลับมาทุกครั้ง ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ
เรียบร้อยคุณเหมียว
บอสคะคือคอมพิวเตอร์เหมียวนะคะมันเสียอยากจะรบกวน
คุณเหมียว
เออ
คุณดูถูกผมเกินไปแล้วนะผมเป็นหัวหน้าคุณเนี่ย
ค่ะ
คุณให้ผมไปซ่อมคอมพิวเตอร์เหรอ
ค่ะ
มันถูกหลักที่ไหน
ค่ะ
เดี๋ยวไปซ่อมให้
ฮะอุ้ย ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
เอาคุณปืนมาทำงานแล้วเหรอคะ
จ้ะ
โอ้ยเน็กไทเบี้ยวนะคะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมียวช่วยจับก่อนจับอืม
จะจัดกันอีกนานไหมจะได้นอนรอ
เออ แหมบอสอะชอบขัดจังหวะอยู่เรื่อยเลยค่ะ
ไปเตรียมคอมพิวเตอร์ไว้ ว่าไงล่ะเพื่อนรุ่นน้อง <laughs> นี่มันเกือบอาทิตย์แล้วนะ ที่หาผู้ชายให้คุณปายได้หรือยัง
ยังเลยพี่
ฉันกะแล้วแกต้องพูดคำนี้แล้วอย่างนี้แกจะทำงานคนเดียวได้เหรอ เอาอย่างนี้พรุ่งนี้ฉันจะหาคนมาช่วย หัวเราะทำไมอ่ะ
ก็ผมล้อเล่นนะสิพี่ นี่ฝีมือขั้นเทพอย่างผมนะไม่เคยพลาดอยู่แล้วตอนนี้ผมหาผู้ชายที่เหมาะสมเนี่ยให้คุณป่ายได้แล้ว
เย้แล้วค่ะเย้แล้วค่ะ บอสค่ะ
มีอะไรตาหวานไฟไหม้หรือระเบิดลง
เรียกทางรักหน่อยค่ะ
เฮ้ย เป็นอะไร
ส้วมเต็มค่ะ
โถ่ตาหวานส้วมเต็มก็มาบอกนี่บริษัทนี้เป็นอะไรเนี่ยไอ้นู่นพังไอ้นี่พังก็มาบอกฉันนี่ส้วมเต็มก็มาบอกยายฉันไปดูดส้วมหรือไง
ก็งั้นเลยค่ะไม่งั้นจะมาบอกเหรอ
ได้
ไปเถอะ
จริงเลย เป็นถึงผอต้องไปยืนดูดส้วม
พี่ไม่ต้องใช้หรอก
อายุก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว
โตแล้วแหละ
ฐานะก็ดี มีกิจการเป็นของตัวเอง
รวยอ่ะ
แต่เสียอย่างเดียว
มีลูกน้องเป็นคาราคีรี
เขาเรียกกาลากินีเว้ย
ถูกต้องครับ
มันรู้เว้ย
อ้าว นี่เองหลอกด่าข้าไง
ยักษ์ยักษ์
เฮ้ยยักษ์นี่เอาจริงเอาจังเว้ยเฮ้ยเอาหน้าอย่านอกเรื่องเลยเอางี้ดีกว่าว่าแต่ว่า ไอ้ถัง
อะไร
น้องสาวแกเนี่ยนางฟุ้งเนี่ยมีแฟนยังวะ
ไอ้จอเนี่ยแค่นอกเรื่อง หลบไปดิ
นี่เป็นเรื่องแล้ว
อะไรวะเฮ้ยอย่านะเว้ย
ไอ้เองเนี่ยรนหาเรื่องนะเว้ย
อุ้ยดึงเข่าเฮ้ย
เดี๋ยวขย้ำหน้าเลย
เออไม่เล่นกันนะวะเอาจริงจังกันดีกว่า คือฉันเนี่ยนะมองแล้วเนี่ยว่าคุณแพทย์ทุกอย่างเนี่ยเพียบพร้อมหมดเลย
ถูกต้อง
แต่เสียอย่างเดียว
ทำไม
ยังไม่มีเมีย
ถูกต้องนี่แล้วก็จะหาที่เป็นตุ๊ดด้วยจะบอกให้นะครับ
ใช่ลูกผู้ชายด้วยโดนด่าไม่มีน้ำยาดีกว่าโดนด่าเป็นตุ๊ดด้วยเสียฟอร์มแย่เลยเว้ยถัง
อ๋อเหรอแล้วทีเองอะ
ทำไม
มีเมียเป็นตุ๊ดล่ะ
สองทีเอง จะบ้าเหรอ
เอาละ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 
อะไรกัน
ฉันฟังนายสองคนอยู่นานแล้ว
นี่
ตกลงนายสองคนกำลังจะบอกอะไรฉันกันแน่เนี่ย
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวไปไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องแต่เด็บจับจับจับ
พอแล้ว
นี่คือ ตกลงใจฉันมีเมีย
ถูกต้องแล้วครับ
ครับผม
คือตอนนี้คุณปืนบอสของพวกฉันเนี่ยนะได้เลงผู้หญิงให้แกแล้วคุณแพท แล้วผู้หญิงผู้เลอโฉมคนนั้นก็คือ
คุณปายครับผม
คุณปาย
ครับ
เฮ้ยจะให้คุณแพทเป็นสามีผู้หญิงบ้านนอกคนนั้นไม่ได้นะ
เอ็งเห็นคุณแพทจะเป็นอะไรนะฮะ จะคิดจะจับคู่ไอ้คนนู้นคนนี้ พอหาใครไม่ได้ก็ย้อยคุณแพทนี่ไง
คุณแพท
ใช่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 เลยค่ะคุณปืนทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องค่ะ
นี่ถามจริงแล้วคุณแพทจะมีเมียเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเธอฮะเจ๊จิ๊บจิ๊บ
คือ จิ๊บจิ๊บก็แค่เห็นว่าคุณปายอ่ะไม่เหมาะสมกับพี่แพทก็เท่านั้นแหละค่ะ
โอ้ย
บ้าบอบ้าบอ
จิ๊บจิ๊บครับแล้วจิ๊บจิ๊บคิดว่าใครนะครับที่เหมาะสมกับคุณแพท
ก็ไม่รู้สิคะ คิดเอาเองละกันค่ะ
ตกลง
เป็นใครเหรอคะพี่แพท
เลือกคุณปาย
นี่ครับผมสุดยอดครับ
โอ้ย คุณแพท นี่คุณแพทตัดสินใจอะไรลงไปครับเนี่ย
ก็
โอ้ย
ไอ้ปืนอุตส่าห์หวังดีอ่ะ
ถูก
แล้วอีกอย่างก็ไม่อยากขัดศรัทธาเพื่อนด้วย
ต้องใช่ต้องงั้นนะคุณแพทโถ่
กลับไปบอกไอ้ปืนเลยนะ ว่าฉันตกลงยินดีที่จะเดทคุณปาย
ไม่รู้อะไรบ้างเลย
อะไรเหรอ มาต้อนเขาจะเกินไม่รู้อะไรเลยเดินไปไหนแล้ว
อยู่นี่นะครับ
เอาละโอเค ผมจะไปบอกคุณปืนเองครับคุณแพท ไปไว้จอด
อยู่นี่
ไอ้ยักษ์
ถึงว่าผมยาวเร็วเหลือเกิน
ว่า
แหมน้องสาวเพื่อนเหมือนน้องสาวเรา
แล้วน้องเราอ่ะ
เหมือนน้องเรามันจะข้ามมาได้
เอาเปรียบไปดีกว่า
ไปแล้วเว้ย
พูดจาถกครับผม
สุดยอด
หาไปด้วยผมร้อนไปด้วยผมรู้นะ
ชื่นชมนายมากครับผม
เฮ้ย แม่ มีความสุขกันทั้งบริษัทเลยนะ นี่ขำอะไรกันเนี่ย อ้าวตาหวาน แกขำกับเขาด้วยแกรู้เหรอ
เออไม่รู้อะ
เฮ้ย ยศ
พี่สมชาย จับมือแสดงความยินดีกันหน่อย เพราะนายแพทเนี่ยยอมเป็นคู่เดทคุณปายเรียบร้อยแล้ว
เหรอ
เฮ้ยพี่นี่ได้ยินป่ะเนี่ยทำไมไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันจะตื่นเต้นทำไมฉันรู้ว่าแกต้องทำได้ และอย่างตอนเนี้ยฉันได้ใช้คุณไลล่า พาคุณปายไปแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่แล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ตามคำเรียกร้องของบอสเลยนะคะ Lady and gentlemen and the Tom and the gay and the กระเทย
มาครบเลย
นี่ ขอต้อนรับนะคะลูกค้าสาวแสนสวยคนล่าสุดของบริษัท สลัดโสด Company คุณปายแต่แต่แต่
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาและผ่านไป หัวใจนี้
โอ้โห ไม่จะสวยเลยแค่ได้ยินชื่อนี่นะก็เหม็นกลิ่นโคลนสาบควายจะแย่อยู่แล้ว
คุณปายคะ คุณปายสวยมากๆเลยนะคะพี่เหมียวอ่ะชิดซ้ายไปเลยค่ะ
อุ้ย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 
อ้าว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 
สวัสดีจ้า
จะเหนอเพื่อ
สวัสดีค่ะดิฉันพร้อมแล้วค่ะคุณปืน
เจ้านาย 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 เจ้านายคะถึงกับยืนอึ้งเลยเหรอคะ
ไม่ได้อึ้งไม่ได้ไม่ได้อึ้งมันร้อนเอ้ยนี่เปิดแอร์กันเปล่าเนี่ยฮะ
เปิดแบบสวิงเลยครับเนี่ย
ผมสั่งไว้ว่าตรงนี้เนี่ยนะคนอยู่เยอะนะคะเดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวไปก่อนนะคะเพราะต้องไปซักซ้อมคิวกับคุณปายนี่เยอะเลยนะคะจิ๊บจิ๊บขาไปช่วยพี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อ่าหลบจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี
ไปดูห้องเขา
ว้าวโอ้โห
มีรูดบัตรด้วย
ว้ายตายแล้วมือโดน
อย่างกับเธอจัมโบเอ โอ้ถ้าอย่างนี้นะคุณแพทก็โชคดีไปเลยเนี่ย
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ผมรู้นะครับว่าบอสเนี่ย อึ้งกิมกี่ไปเลยใช่ไหมครับ
ภาษาจีน
ทำไม
ทำไมล่ะครับ ก็อิจฉาคุณแพทใช่ไหมครับผมผมรู้นะครับเนี่ย
ออกตาเลยเช้าออกตาเลย
ใช่เลย
ไปทำงาน
ไม่ใช่ระฆังนะปะโถ
โอ้ยรู้ว่า
ไปเลย
เธอด้วย
โอ้โห
ค่ะ
แกมองฉันอย่างเงี้ยจะกินเหรอ
เปล่า
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาและผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่า
ปลายมาค่ะปลายขา
ต้องไปต้องไป
คุณปลายจำได้ใช่ไหมคะที่คุณปืนบอกเอาไว้ว่าต้องทำไงบ้างเมื่อเข้าไปในร้านนะคะ
จำได้สิคะคู่ณเดชน์ของปายจะต้องมาพร้อมกับกุหลาบสีขาวเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะอุ้ยตายตายตื่นเต้น